พรุ่งนี้อสสอสมมีเงินโอนเข้าหนึ่งรายการ ขอแสดงความยินดีกับอสสอสมทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้ค่าป่วยการจะโอนเข้าบัญชีของท่านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวดีแก่อสสอสมทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางกรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินค่าป่วยการเข้าบัญชีอสสอสมที่ส่งงานครบทุกท่าน หนึ่งพัน บาทค่ะ พรุ่งนี้ดึกๆก็รอรับได้เลยค่ะ ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะคะ ถ้าใครที่เป็นสมาชิกชคสอสมก็อย่าเพิ่งไปถอนมาหมดนะคะ เดือนนี้ทางสมาคมจะหักจากสมาชิกคนละ สามร้อยหกสิบห้าบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์นะคะ ก็อย่าลืมเหลือเงินไว้ในบัญชีให้ทางสมาคมหักได้ด้วยนะคะ เราจะได้ไม่เสียสิทธิ์ในการเป็นสมาชิกค่ะ สำหรับสมาชิกชคสอสมที่ไม่ใช่อสมไม่ใช่อสส ก็อย่าลืมเอาเงินไปเข้าบัญชีไว้ให้หักได้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นถูกหักเกิน หรือไม่ถูกหัก หรือเคยถูกหักต่อมาก็ไม่โดนหัก หรือปัญหาอื่นๆเกี่ยวกับชคสอสม กรุณาแจ้งที่รพสตที่ดูแลท่านอยู่นะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้รู้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูลเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ